สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรรายการที่จะโคจรไปบันทึกทุกความประทับใจลงในสมุดเล่มนี้ คุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับเรายังโคจรกันอยู่ในประเทศไทยของเรานี่แหละครับ มีสิ่งดีๆอีกมากมายหลายอย่างที่จะนำเสนอสู่ท่านผู้ชมในวันนี้ครับ
อยู่นี่เองโอ้โห
เอ๊ะ เฮ้ยสวัสดีครับ
นี่ สวัสดีครับ โอ้โหนี่ผมหาคุณตั้งนานนะเนี่ย
ทำไมฮะ
เอ้าก็ชาวบ้านเขาบอกว่าคุณจะมาสมุทรสงคราม
ผมมารายการสมุดโคจรครับรายการที่จะโคจรทุกความประทับใจลงในสมุด
รู้แล้วว่ารายการสมุดโคจรแต่รู้มาว่าคุณจะมาสมุทรสงคราม
ครับ คือจะมาที่นี่
ใช่
ครับผมก็วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ
เศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียงครับพี่
ถูกต้อง
ถูกต้องครับเนื่องจากมันมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งชื่อต้น
ส้มโอเขาใหญ่
ส้มโอขาวใหญ่ครับพี่
ใช่
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่บ้านของครู
ครูสมทรง
ครูสมทรงครับพี่พี่รู้ทุกเรื่อง
ใช่ รู้หมด เพราะว่าพี่เป็นนกเลยพี่เนี่ยมาที่นี่ตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว
ทำไมฮะ ครับ
แล้วก็มาหาข้อมูลว่าสมุทรสงครามในเมเลน่ากินจะไปทำรายการตัวเองบ้าง
อ๋อรายการ
ตีอ้วนชวนหิว
ที่จะเลิกไป
ยังยังอยู่
ยังอยู่
ดูด้วยกัน
ติว่าชวนหิวนะฮะ
ใช่
วันไหนนะของพี่รายการ
วันเสาร์ห้าโมงเย็นนั่นแหละ
ประมาณห้าโมงเป็นเรื่องของการกินฮะ
ก็มาหาดูเนี่ยมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่เช้าหกโมงมาที่มาจนป่านนี้ยังไม่มีอะไรจะเลยอ่ะ
จะแตะ
ไม่เออนั่นแหละช่างมาเหอะเลยไปเถอะเซ็นเซอร์ตุ๊ดไปเรียบร้อยแล้วจะไปบ้านคุณสมทรง
จะแตะให้ลองทำเลย <laughs> รู้จัก
ไปดูเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ถูกต้อง
สบาย
ส้มโอ
นี่ยืมมอไซค์มาเรียกว่าส้มโอขาวใหญ่ใช่ไหม
ขาวใหญ่ครับพี่
ไม่ยาก
ครับ
ขึ้น
สอนสอนอะไรนะพี่นะ
ซ้อนเลย นี่มาแล้วนี่แหละบ้านครูสมทรง
โอ้โหเนี่ยฮะ
ที่นี่แหละอ่ะครูสมทรงสวัสดีครับ
นี่ครูสวัสดีครับครูครับ
สวัสดีครับ
โอ้นี่ครับผมพาคุณจ๊อบนิธิสมุทรโคจรครับมารู้รู้เรื่องเกี่ยวกับส้มโอขาวใหญ่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ครูแนะนำเราเต็มที่เลยนะครับ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมนู่นนู่นเลย
อ้าว
นู่นแล้ว
นู่นนะครับ
นี่คือไม่ใช่ครูสมทรง
นี่ใครฮะ
พี่ชายครับ
พี่แล้วมาทำอะไรฮะ
มาขายซื้อส้ม
เอามาซื้อส้มไปไปไปงั้นซื้อส้มต่อเลยเอากิโลเรื่องเอาเอาโอ้ตายแล้วก็ไม่ใช่ครูสมทรงแล้วก็ให้ทักตั้งนาน
ดูพังหมดเลยพังเลย เฮ้ยเดี๋ยวรู้จักดีไง
ก็ไม่เอาสวัสดีครับเอ้ยนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นี่ตัวจริงนี่เห็นไหม
ครูครับนั่งนะฮะนั่งนะนั่งนะครับเชิญครับครูนั่งอย่างนี้เลยครับเชิญครับครูครับผมมีเรื่องอยากจะมารบกวนครูคืออย่างนี้ครับคือว่าเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยครูคือคนที่ได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่น
โอ้โห
ครับ
ครูคือคนที่ใช้ชีวิตด้วยเศรษฐกิจแบบพอเพียง
ครับ
ตามแนวพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ครับ
และครูยังมีรางวัลอีกมากมายหลายอย่างทีเดียว
ก็รางวัลล่าสุดก็คือได้รางวัลครูภูมิปัญญาไทยฮะ
ครูภูมิปัญญาไทยด้านเกษตรกรรม
ด้านเกษตรกรรมครับครับจากสภาการศึกษาแห่งชาติ
คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงครับผมรู้จักดีและคุ้นหูมาก
ครับ
แต่ผมไม่รู้ว่าแนวทางปฏิบัติคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเขาทำกันอย่างไร
เออทำยังไงถึงจะพอเพียงนะ
ครับ ครับคือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะอ่าคือว่าเราต้องอยู่แบบความพอดีนะฮะ
อืม อืม
อืม
อ่าเราปลูกไม้ผลหรืออะไรพวกนี้เราต้องลดต้นทุนนะครับแล้วก็เรื่องของเราจะเพิ่มเอาเงินเป็นตัวตั้งนะครับ
ครับ อืม
ให้เราก็ปลูกไปใช้จ่ายหรือว่ากินอยู่ในครัวเรือนของเราก่อนนะครับถ้าเหลือแล้วค่อยจำหน่ายนะครับหรือว่าแจกจ่ายกันไปอย่างนี้
อืม อืม แล้วรางวัลเกษตรกรดีเด่นเกิดขึ้นมาเพราะอะไรครับ
อ่าเพราะว่าเราเป็นคนที่จะรวบรวมพันธุ์ส้มโอพันธุ์เขาใหญ่นะฮะส้มโอพันธุ์เขาใหญ่เนี่ยนะฮะมันเป็นพันธุ์ดั้งเดิมของสมุทรสงคราม
ครับ ตอนนี้ก็เป็นส้มโอพันธุ์ดังของจังหวัด
ครับ ครับ
สมุทรสงคราม
ครับ
เดิมเป็นไงครับครูส้มโอพันธุ์นี้
เดิมพันธุ์เขาใหญ่เนี่ยแทบจะลืมไปแล้วนะฮะเพราะว่าเมื่อประมาณสักสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ส้มโอสมุทรสงครามเนี่ยมีหลากหลายพันธุ์ด้วยกันนะฮะ
อืม
ตอนนี้ผมเห็นว่าพันธุ์เขาใหญ่เนี่ย น่าจะดำรงเอาไว้นะฮะผมก็เลยมาฟื้นฟูพันธุ์เขาใหญ่ไม่งั้นก็คงจะ
อืม
จริงๆมันจะหายไปแล้วใช่ไหม
หมดไปแล้วครับมันคงจะหายไปแล้ว
มันถึงขั้นจะศูนย์เลยใช่ไหม
ครับเพราะว่ามีใครนิยมกันตอนนั้นฮะ
โอ้
ครับ
มองมองข้ามหมดเลย
ครับ
ครับ
เหตุผลที่ครูเลือกที่จะทำพันธุ์นี้เพราะ
เพราะว่าผมเห็นว่าพันธุ์เขาใหญ่เนี่ยมันมีคุณสมบัติดีหลายอย่างสามารถเก็บไว้ได้นานนะฮะ
อืม
กุ้งเนี่ยจะโตหรือว่าใหญ่แล้วก็ร่อนแกะแล้วร่อนไม่ติดเปลือกเมล็ดลีบหรือไร้เมล็ดเลย
อืม โอ้โ
อ๋อ
ครับ
หถึงขนาดนั้น
ไม่มีเม็ดไม่มีเม็ดว่างั้น
ครับครับไม่มีเมล็ด
ครับผมอยากจะทราบแล้วละครับว่าส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ที่ครูเลือกจะอนุรักษ์และทำมันจนเป็นส้มโอพันธุ์ดีที่สุดในจังหวัดสมุทรสงครามเป็นอย่างไร อุปสรรคมีอะไรบ้าง และวิธีการทำทำอย่างไร และที่สำคัญที่สุดครับคำว่าการกินการอยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียง ครูทำอย่างไร ครูแนะนำให้เรารู้จักซะหน่อย
ครับ
เชิญครับครูครับ
ได้ครับ
ครับครับ
เชิญครับครูครับเดี๋ยวเผื่อผมจะศึกษาไปอนุรักษ์พันธุ์ขาวหมวยของผมด้วยนะครับ
ครับได้เลยครับ ได้
<laughs> อ่าพร้อมครับครูลงเลยไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
นี่ทางเข้าสวน
อ๋อครับครับนี่สวนฮะแต่ว่าชุดนี้ไม่เหมาะครับไม่เหมาะที่จะเข้าสวนครับครับครับ
ไม่เหมาะนะฮะ
โอ้ยผมมาเตรียมพร้อมครูตั้งใจมาอยู่แล้วมาสวนไม่น่าเวลามาไม่ค่อยเจอครูนะครับเนี่ย
ครับ ครับครับ
ทำไมฮะ
มาสวนไงฮะ
แต่สวนกันเนี้ย
โอ้โห มาไม่เจอกัน
ไม่ค่อยเจอกันเลยครับ
ครูครับเมื่อครูไม่บอกผมแต่แรกงั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนเลยนะ
ครับ
ไปไปเดี๋ยว
ครับได้เลยครับ
ไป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 เปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนชุดให้หมดเลย
หาให้เดี๋ยวหาให้ ศิษย์พี่
ว่าอย่างไร
อีกไกลไหมกว่าเราจะเจอพระไตรปิฎกเนี่ย
อีกไกลไหมครับท่านอาจารย์
ไกลไหมครับอาจารย์
อ๋อสามกิโลเอ้ยสามสวนครับประมาณ
โอ้
อีกสาม
สาม
โหสาม
สวน
สวนครับ
สวน
ถ้าอีกสามสวนแล้วก็ถ้าอย่างนั้นเรากลับ
ครับ
พอแต่งตัวยังก็ไปเก็บขยะไปแล้วไปไหน มีส้มโอขึ้นคู่กันแบบนี้เลยเนี่ยโอ้โห
หน้าหน้าหน้า หน้าฝนนี่ไม่ต้องรดน้ำเพราะทำธรรมชาติ
ดูสิคู่กันเลยอะ จะคิดมาก
ครูครับที่ผมอยากจะทราบคือ ครูเริ่มทำสวนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อ๋อตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะฮะแต่ก่อนนั้นก็ทำคุณพ่อมาก่อนนะตั้งเล็กๆนะครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ ฮะ
ครับ
ก็ทำสวนส้มโอเนี่ยครับครูครับ
ครับ
ตอนนั้นยังเป็นพันธุ์อะไรครับแรก
ตอนแรกก็มีอยู่หลากหลายพันธุ์ด้วยกันนะฮะตั้งแต่มีพันธุ์ขาวพวงขาวแป้นขาวทองดีขาวจีบ
ๆอืม อืม
ขาวใหญ่มีหลายพันธุ์ด้วยกันครับ
ไม่มีขาวหมวยมั้งเลยครับ
โอ้โห
ครับขาวหมวยก็มี
สิ่งที่อยากรู้ต่อมาครับครูครับตอนแรกๆเริ่มต้นจากที่ประมาณกี่ไร่ครับครู
ครับ อ่า อ่าแรกๆเลยอ่าผมเองไม่เคยไม่มีที่มาก่อนนะฮะแต่ว่าผมมาซื้อไว้ครั้งแรกประมาณเจ็ดไร่
ไร่หนึ่งปลูกได้ประมาณกี่ต้นนะครับครู
ไร่หนึ่งก็ปลูกได้ประมาณสี่สิบต้น
โอ้โหไร่
โอ้ไม่น้อย
ครับ
หนึ่งประมาณสี่สิบต้นนะฮะ
ไม่น้อย
ครับ
ส้มโอเขาชอบน้ำชอบชื้นหรือว่าชอบแห้งๆครับครูครับ
น่าคือเขาชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ
แต่เมื่อกี้ผมได้ยินมาว่าส้มโอเนี่ยก็ชอบวินิตนะครับแต่งงานกันไปแล้ว
โอ้โห ส้มโอชอบวินิต ครูครับเห็นสวนสวยสงบร่มเย็นแบบนี้กว่าจะมีทุกวันนี้ได้มันยากไหมครับครูครับ
ครับก็ก็ยากแหละครับที่ทำมานี่ก็ประมาณยี่สิบเก้าปีแล้วครับ
ยี่สิบเก้าปี
ครับ
ปัญหาและอุปสรรคเดิมๆเป็นยังไงเห็น
ปัจจุบันนี้น้ำทะเลขึ้นไม่ถึงนะน้ำก็จะจืดสนิทนะครับครับพอจืดสนิทเนี่ยรสชาติของส้มโอนี่ก็เปลี่ยนไป
น้ำจืด
อืม
ครับ
อืม
แปลกเนาะ
จากที่เคยหวานนิ่มอะไรดีก็จะไม่เป็นงั้นจะอ่าร่วนกรอบเหมือนลักษณะที่เป็นข้าวสาร
เอาแล้วลุงทำไงพอน้ำทะเลมันขึ้นไม่ถึงแล้วอะ
คือไม่ถึงผมก็มาอาลองผิดลองถูกโดยเห็นว่าเมื่อก่อนที่คุณพ่อเคยใช้น้ำทะเลรสใช่ไหม
อืม
ผมว่าเออเนี่ยความเค็มเนี่ยหรือว่าความกร่อยเนี่ยน่าจะทำให้ส้มโอเนี่ยหวานแล้วก็ นิ่มอร่อยได้
ครับ
ครับ ก็ปัจจุบันนี้ก็เรามีขี้แดดนาเกลือนะครับ
ขี้
ครับ
ขี้แดด
แดดนาเกลือ
ครับขี้แดดนาเกลือ
นาเกลือขี้แดด
คือไงครับขี้แดดนาเกลือ
ครับลักษณะก็เป็นอย่างนี้ฮะ
นาเกลือ ไหนฮะครูครับ
ครับ ครับ มันเป็นอของที่อยู่ที่นาเกลือก่อนจะทำนาเกลือต้องขูดออก
อืม ครับดินที่มีความเค็มสูง
ครับครับ
แล้วก็ไปโรย
ครับโรยแล้วรับใช้พุ่มต้นไม้เนี่ย
ครับ
ครับ
เอาละไปพวกเราไปลองโรยกันเลยครูครับต้นนี้ได้ไหมครับ
ครับ ครับ
โรยต้นนี้ได้ไหมฮะ
เอาตรงนี้ดีกว่าฮะกำลังก่อนเก็บต้องประมาณสองเดือนพอดี
ต้นนี้ฮะ
ครับ
เอาละครับไป
อ๋อ เมื่อกี้ครูไปไงฮะ
ครูปั๊บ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 ถึงแล้วครับ
โอ้ยสบาย
พี่ไปได้ไหม
สบาย ช่วยหน่อยครับครู ผมนึกว่ามันเตี้ยครับ
พี่ดูผม
มาเลยจ๊อบ เฮ้ยมุกต้องมานี่เป็นพิธีกรต้องมา
เอาจุง
เอามามามา มามามา
จุงผมจุงจุง
ช่วยเหลือกันหน่อยดิ
เอาจุงเร็ว
เอามา
เอาละครับไหนๆผมก็อยู่ตรงนี้แล้วครับครูเราไม่มีอะไรจะเสียมากไปกว่านี้แล้วครับ
อ่า ครับ
โรยโรยต้นนี้อ่ะผมโรยคุณต๊อบรดน้ำ
ตกรุ่นเลยลอยเลย
โรยเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะ
ลอยไปเลยลอยไปเลย
โรย
ลอยไปเลย ครับ
เอาละครับตอนนี้ขออนุญาต เก็บกินนะครับครูครับอยากลองชิมดูหน่อยว่า
ครับ ครับ
พันธุ์ขาวขาวใหญ่
ขาวใหญ่
ขาวใหญ่นี่เป็นยังไงฮะ เอาละครับครูครับ
ครับ
ขออนุญาตแบบกันเองกันเองนะพวกเราลูกทุ่งกันเลยนะครับขอลองชิมหน่อยครับว่ารสชาติเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
เป็นไงครับพี่
อืม หวานมาก
หวานเลยเหรอ
อืม หวานเจี๊ยบเลย
หวาน
คุณผู้ชม หวาน
อืม
ไม่มีเม็ดด้วย อืมขนาดจะร้อนอืม
ครับขอลอง เราได้รู้กันแล้วครับว่าเราอยู่กันอย่างไรสำหรับเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ครับ
ก็คือว่าเรามีสวนนะมีสวนสักแปลงหนึ่ง
ครับ
ในร่องสวนก็มีปลา
ครับ
มีปลา มีกุ้ง
ครับ
เอาขึ้นมาทำเป็นอาหารได้
ครับ
อยู่ได้แล้ว
มีผักด้วย
มีผักปลูกแซมไว้
ครับ ครับ
ได้ปลูกผักได้กินอะไรเออครูครับ
ครับ
นี่รู้แล้วว่าอยู่ยังไงอันนี้กินอย่างไรครับครูครับ
ครับ ครับ
ครูพาผมไปกินแบบพอเพียงหน่อยสิครับ
ครับ
เอาละครับไปไหนนะเก็บผัก
ครับเดี๋ยว
เก็บผักที่ไหนฮะ
เดี๋ยวเก็บผักที่โรงเรียนเพราะว่าที่โรงเรียนเราก็สอนเด็กแบบให้อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกัน
นี่คือครูสอนนักเรียน
ครับ ครับ
ให้อยู่อย่างพอเพียงเช่นเดียวกัน
ครับ
นักเรียนทุกคนก็มาปลูกผัก
ครับปลูกผัก
เอาไว้ที่โรงเรียนเป็นส่วนกลาง
ครับ
ใครจะมาเก็บไปทำอะไรก็ได้
ครับปลูกผักเพื่อเป็นอาหารกลางวันด้วย
โอ้ย ไปเลยครับเด็ดมาก
ครับ ก็จะพามาดูผักฮะผักที่เด็กเราปลูกไว้ผักปลอดสารพิษ
อ่ะ เด็กๆก็ปลูกกัน
ครับเด็กปลูกกัน
เอาแล้วเราเอาไปกินไปอย่างนี้ได้
ครับ ก็ได้เราจะมีการแจกจ่ายด้วย
แบ่งกันกินแบ่งกันใช้อยู่ร่วมกัน
ครับครับ ครับ
แต่ว่ายังไงก็ผมว่าเรียกผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ครับครับ อาจารย์ใหญ่ครับเชิญครับ
อาจารย์ใหญ่ครับ
ครับ
มานี่
อาจารย์ใหญ่โอ้อาจารย์ใหญ่นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
มีอะไรให้ช่วยครับผม
อาจารย์ใหญ่รบกวนแนะนำครับอาจารย์ใหญ่ชื่ออาจารย์
อนุกรแท่นนินครับผม
อาจารย์อนุกรแท่นนิน
ครับผม
นะครับโรงเรียนนี้ชื่อโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนวัดบางพระครับผม
นะฮะ
พาไปดูหน่อยได้ไหมครับว่าปลูกผักจริงหรือเปล่าครับไม่ไม่เห็นมันไม่เชื่อครับ
เอ่อ ท่านท่านจะดูปลาดุกใต้ถุนก่อนหรือจะไปดูผักก่อนฮะ
เอาผมว่าเดี๋ยวเก็บผักเลยฮะเดี๋ยว
เอา เก็บผักก่อนดีกว่า
อ่ะเชิญเชิญด้านนี้ครับเชิญด้านนี้ครับ
แอบมาดูปลาดุกครับ
ครับ
เชิญด้านนี้ครับ
มาครับ
อันนี้แปลงเป็นแปลงข้าวฮะเพิ่งขึ้น
อ๋อ
อันนี้
ครับ
นี่ปลูก
ทดลอง
แปลงข้าว
ข้าวด้วย
ครับ
ครับ
ทดลองข้าวก่อน
ผมอันนี้แปลงข้าวฮะ
สาธิตนะเป็นสาธิต
อ่าอันนี้
สาธิตนะ
ครับครับ
อันนี้ผักบุ้งอันนี้เลี้ยงปลาดุกฮะ
ครับ ครับ
บริเวณรอบๆเราจะปลูกกล้วยไว้บริเวณรอบเนี่ยปลูกกล้วย
ฮะ ก็คือใช้ปลูกกล้วยโดยรอบ
ครับผม
ครับ
นะฮะและด้านตรงกลางเนี่ยก็เป็นแปลงสาธิตละ
ครับผม
อันนี้คือเป็นแปลงสาธิตของปลาดุก
อันนี้
ฮะ
ครับ
ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกฮะเลี้ยงปลาดุกฮะ
นี่ปลาดุกนะฮะ
ปลาดุกนี่เห็นบอกคุณครูบอกว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเลยเหรอ
ครับ จะ
คือปกติมันน้ำท่วมหรือไงครับ
เคย ครับก็น้ำท่วมขังแล้วก็ยุงวางไข่ตลอดเลยเราก็แก้ปัญหาด้วยปลาดุกไปปล่อยซะ
อืม
เราก็เลยได้ขายด้วยเป็นอาหารกลางวันด้วย
โอ้โห
ครับ
เออ โอ
ดีครับผม้ว่ามันเป็นรายได้ให้เด็กด้วย
ครับ
ครับผม
ครับ
นะครับแล้วก็
คือคือจุดประสงค์เนี่ยอยากให้เด็กเห็น
ของจริงเลยครับ
คือผมจะไม่เน้นเรื่องเด็กเก่งแต่เด็กเนี่ยน่าจะรู้เรื่องเกษตรเพราะสภาพท้องถิ่นมันเรื่องเกษตร
อ่า ครับ
เด็กควรจะรู้ตรงนี้ เออถ้าเด็กไม่ได้เรียนต่อเนี่ยเด็กสามารถนำไปประกอบอาชีพได้
โอ้
คือถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่า
นี่เยี่ยม
หัวไม่ดีเรียนไม่เก่งแต่ว่าเลี้ยงตัวเองได้อ๋อนะ
ครับผม ฮะฮะฮะ
ก็คือนี่แหละคือการอยู่อย่างพอเพียงครับเรามีเท่าไหร่เราอยู่เท่านั้น
ฮะ เออ
ครับ
ผมว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเก็บผักก่อนไหม
เผื่อไปกินด้วย
เชิญครับเชิญ
เก็บผักเผื่อไป
หิวแล้ว
เชิญ
กินขออนุญาตนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอาละครับได้วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปรับประทานครับได้วัตถุดิบจากโรงเรียนก็ต้องขอบคุณครูใหญ่ของเราด้วยนะครับที่มาให้ความรู้กับเราแล้วก็รู้ว่าการสอนเด็กที่น่ารักเขาทำกันยังไงเอาละครับขอบคุณครับครูใหญ่ครับ
ใช่ ขอบคุณครับ
โอ้โหอาบน้ำอาบท่ามาสดชื่นแล้วครับแล้วตอนนี้อาหารก็พร้อมแล้วเดี๋ยวรับ
สบายเลย
ใช่
ประทานอย่างเต็มอิ่มเลย
ถูกต้อง
มีครบหมดเลยนะ
ครับ
ว่าแต่ว่าผักเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปเด็ด
มาแล้วโน่นมาแล้วนี่โอ้โห
ไหน
ปั๊บมาแล้วนี่ไงผักบุ้งสดๆเลย
โอ้โห ผักบุ้ง
ยังไม่หมดมีอีกอย่างหนึ่งปั๊บชึบหอยแครงครับ
มีอีกครับ หอยหอยแครงนี่ก็เก็บมาจากแถวๆนี้
ไม่ใช่ตอนที่เราขับรถมอเตอร์ไซค์ไงที่เรากลับมาก่อนมาอาบน้ำไงเราสวนกับกระบะจำได้ไหม
ทำไมฮะ อ๋อ ครับ
หอยแมงภู่หอยแครงกิโลละสามสิบบาทก็เลยใช่เสียเงิน
ก็เลยไปซื้อมา ที่แพงเนี่ยโลสามสิบเนี่ย
เสียเงินอยู่คนเดียว
อยากกินนะเด็
อืม
อ้าวแต่ยอมเพื่อนคนหนึ่งนะฮะแต่วันนี้ถ้าทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่มีเสียตังค์เลยใช่ไหมครับครู
ก็ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากในส่วนของเรานะฮะเช่นพืชผักเนี่ยนะพวกผักครับครับครับ
ฮะ ผักนี่ก็ไม่เด็ดเอา นี่ครับน้ำพริกกะปิ
น้ำ ครับ
อืม
กะปินี่ของบ้านเราเลยใช่ไหมครับครู
กะปิกะปิของโคนนะสมุทรสงครามดังมาก
โอ้ยของบ้านเรานี่เองนะเห็นแล้ว
ครับ
ครับ
รู้สึกว่าหิวแล้วฮะพร้อมรับประทานครับครูครับ
ครับเชิญเลยครับ
ทานเลยดีกว่าฮะ
ครับ
ทุกวันนี้ ครูมีบ้านใหญ่โตขนาดนี้เป็นเพราะอะไรครับ ไม่ต้องใช้ตังค์
ก็ใช้บ้างนะครับไม่ใช่ไม่ใช้เลยนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าเราใช้ระยะเวลานะฮะเราเป็นความเป็นอยู่แบบเศรษฐกิจแบบพอเพียงนะฮะ
ครับทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้น
ครับ
หลังจากครูดีขึ้นแล้วครูก็ไปบอกเพื่อนบ้าน
ครับ ครับ
เพื่อนบ้านก็ทำตาม
ทำตาม
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นฮะดีขึ้น
อย่างทุกวันนี้นอกจากที่ครูจะทำสวนส้มโอแล้วครูยังทำรู้สึกบ้านใหญ่โตขนาดนี้ทำเป็นโฮมสเตย์ด้วย
โฮมสเตย์ด้วยเราทำเป็นกลุ่มนะโฮมสเตย์นะฮะ
ฮะ
เราจะเน้นเรื่องวิถีชีวิตของคนสมุทรสงครามแล้วก็เรื่องของการปลูกส้มโอพันธุ์เขาใหญ่ไร้สารพิษ
อืม
แล้วก็จะมีจักรยานนำชมในสวนได้ครับ
โอ้โหทั้งหมดทั้งมวลที่ครูพูดมาเนี่ยครูได้แนวโครงการมาจากไหนครับ
ครับ โครงการได้แนวมาจากพระราชดำรัสของท่านในหลวงนะครับแล้วก็ได้รับคำปรึกษาจากธกสนะครับ
ครับ
ที่และที่สำคัญก็คือธกสเนี่ยเป็นองค์กรนะฮะที่สนับสนุนเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของการทำบัญชีครัวเรือน
ครับ
แล้วก็การรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ลดต้นทุนในการผลิต
อื
อืม
มครบหมดเลย
เยี่ยมเลยนะเนี่ย
เอาละครับในเมื่อธกสเป็นหน่วยงานกลางครับที่น้อมนำเอาแนวพระราชดำริมาใช้และมาปฏิบัติจริง ชาวบ้านอย่างพวกเราก็พลอยสบายกันไปด้วย ทั้งหมดทั้งมวลครับที่เกิดขึ้นมาได้ในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านบางพลับที่ร่วมมือร่วมใจเป็นแรงแรงใจกัน
ครับ
ครับ
ทำให้เกิดวันนี้ขึ้นมาได้
ครับ
ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งครับคุณครูสมทรงเราด้วยนะครับที่เป็นเขาเรียกอะไรเหมือนหัวหอกในการที่ดำเนินรอยตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ เราให้ความรู้เราวันนี้ด้วย
ในสถานที่แห่งนี้นะครับวันนี้ต้องลาคุณครูสมทรงก่อนดีกว่า
ครับ
วันนี้ขอบคุณครูสมทรงนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับ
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 ครับ
ร่วมบันทึกสมุดโคจรโดย เร้าใจสุดยอดกับสปอร์ตซีดาน Mazda สาม ใหม่ S O L O Solo กุญแจระบบป้องกันกุญแจผีและเครื่องมือสารพัดช่างโซโล ลิสเตอรีนไบรท์แอนด์คลีนเสน่ห์ของฟันขาวสะอาด Image Holiday ประเทศไทยจำกัด
คุณผู้ชมครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าคนที่ดูรายการอยู่ในขณะนี้จะน้อมนำแนวพระราชดำรินำไปใช้ ย้ำอีกครั้งนะครับเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่ขี้เหนียวไม่ใช่ไม่ใช้ไม่ใช่อยู่อย่างยากจนแต่พออยู่พอกินพอใช้จะทำให้ชีวิตมีความสุขครับ สัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้เลยครับกับรายการสมุดโคจรครับโคจรเด็ดเจ็ดเส้นทางฝันทริปที่สองแล้วเราจะพากันไปที่แอฟริกาใต้ครับ ลิงสมเกียรติจันทร์พามก๊อฟเบญจพลชัยอรุณ
เอ้า
สองคนครับ
แล้วทำไมเราไม่ไปอ่ะ
เอา
ทุกทีทำไมมาต่างจังหวัดโทรไปต้องขอไปต่างประเทศแล้วเนี่ย
ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงก่อนครับพอเพียงก่อน
พอเพียง โอเคพอเพียงเอ่อคุณครูครับรู้สึกผักจะไม่เพียงพอแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวเราต้องไปเด็ดเพื่อมาให้มันพอเพียงได้ไหมครับโอ้ยขอบคุณมากครับ
อ๋อได้เลยครับได้เลย ได้เลยครับ
เขาบอกให้พอเพียงกินอยู่อย่างพอเพียงครับเอาละครับวันนี้ผมและพี่ตี๋อ้วนลาไปก่อนครับโดยเฉพาะยิ่งขอบคุณนะครับคุณครูขอบคุณครูใหญ่ขอบคุณเพื่อนบ้านทุกๆคนที่น่ารักแห่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ ครับ อืม สวัสดีครับเฮ้ยแล้วทำไมไม่ไปต่างประเทศต่างประเทศอะต่างประเทศ
สวัสดีครับ ผักเพียงพอไหม
เออเออ
ถ้าไม่เพียงพอไปไปเด็ดมาก่อนไหมไป
ตอนโทรไปก็ต่างประเทศนี่หว่า
อันนี้ต่างไงต่างเหมือนกัน
ต่างจังหวัดเลย
เอาใกล้ๆกันนะ